อ่ะครับก็สวัสดีไปยังทุกคนผมนะฮะเจอกันกับผมกับช่อง PotaePUF นะฮะ คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ 10 เกมเด่นนะครับเนาะที่ มีการเปิดตัวในงาน The Game Awards 2023 นะครับเนาะ จะมีเกมอะไรบ้างเดี๋ยวมารอดูกันนะครับผมนะฮะ ทำมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับเนาะฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูที่เกมแรกกันเลยนะครับ PotaePUF Shop ขายโค้ดเกม Steam EA Rockstar Ubisoft ราคาถูก และขาย Steam Wallet ในโซนไทย สนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Page PotaePUF Shop ขายเกมราคาถูก ลิงก์อยู่ใน Description ครับผม อ่ะเกมแรกผมครับเกมแรกเกมมีชื่อว่า metaphorrefantasio นะครับผมจาก Atlus และก็ Studio Zero นะครับผมนะฮะเกมนี้เป็นเกมแนว Action RPG Action ผสม Turn Based RPG โดยในเกมนี้เนี่ยเป็นความร่วมมือกัน ของทีมงานที่มีชื่อเสียงหลายคนนะครับผมนะฮะ มีทั้ง ทีมงานจากทางเกม Persona นะครับผมทั้ง Character Design คุณชิเงโนริโซเอจิมะนะครับผม Composer คุณโชจิเมกุโระและก็ Director ของเกมนะครับเนาะคาซุระฮัชิโนะนะครับผม ที่เคยมีผลงานกับ Persona 3 4 5 นะครับผมรวมไปถึงคุณโคดะคาซุมะนะครับเป็น concept artist ซึ่งเคยทำเกมให้กับNieR Automata ก็ได้ร่วมงานกันในเกมนี้ด้วยนะครับผมนะฮะข้อมูลของเกมนี้อาจจะยังไม่มีอะไรมากนะครับแต่เพียงแต่เรารู้ว่าเป็นเกมแนวแอคชั่นผสม Turn Based เป็น RPG นะครับผมซึ่งน่าจะเป็นเกมแรกที่เป็นแอคชั่นผสม Turn Based ซึ่งไม่ค่อยเห็นกันเท่าไหร่ในเกมปัจจุบันนะครับผมนะฮะที่เป็นแอคชั่นผสม Turn Based ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะครับผมนะฮะตัวเกมจะวางขายในช่วงฤดูใบไม้ร่วง 2024 นะครับผมลงให้กับ PC และก็ Xbox Series นะครับสนใจก็รอกันได้นะครับผมนะฮะ เกม2ครับเกม ชื่อว่า Exodus ครับผมเป็นเกมแนว Action Third Person Shooting นะครับผมฮะซึ่ง จะมีเนื้อเรื่องที่เล่นเกี่ยวกับเรื่องของเวลานะครับผมที่ไม่ออกก็นึกถึงเกี่ยวกับ Interstellar ก็ได้นะครับผมนะฮะเนื้อเรื่องเกมอาจจะยังไม่ได้เปิดเผยอะไรมากนะครับเนาะเพราะว่าด้วยความที่เป็นเกมเนื้อเรื่องแหละก็เลยอาจต้องกักเนื้อเรื่องเอาไว้ก่อนนะครับผมนะฮะซึ่งเกมนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับใครที่แบบเป็นคนชอบหนัง หรือเกมที่เกี่ยวกับการเล่นกับเวลาเนี่ยแนะนำเกมนี้นะครับสำหรับเกม Exodus นะครับผมนะฮะ ตัวเกมยังไม่ประกาศวันวางขายนะครับผมฮะแต่ว่าจะลงให้กับ PlayStation 5 Xbox Series XS และก็ PC สนใจก็รอกันได้นะครับผม อ่ะเกมที่ 3 ครับผม เกมที่ 3 มีชื่อว่า Kemuri นะครับเนาะเกมจากทีมผู้สร้างเกมอิสระค่ายเกมอิสระอย่าง Unseen นะครับผมนะฮะซึ่งโดยมีคนคุมก็คือคุณอิคุมินากามุระซึ่งเคยเป็นหนึ่งใน Art Director ของทาง Tango Gameworks ตัวเกมจะเป็นเกมแนว Action Co-op นะครับผมซึ่งต้องต่อสู้กับพวกโยไคนะครับผม แล้วก็ธีมเกมเนี่ยจะมีความผสมความเป็นญี่ปุ่นโบราณผสมกับความเป็นสมัยใหม่นะครับผมนะฮะ เนื่องจากว่าตัวอย่างของคลิปของเกมมันสั้นมากนะครับผมนะฮะก็เลยยังไม่เห็นอะไรเยอะเท่าไหร่นะครับผมเกมยังไม่ประกาศวันวางขายนะครับเนาะเพราะว่าเกมยังอยู่ในช่วงพัฒนานะครับผมยังไงก็สนใจก็รอกันนะครับเนาะสำหรับเกมเคมูริเคมูริภาษาญี่ปุ่นแปลว่าควันนะครับผมนะฮะ ก็รอกันได้นะครับผมเกมต่อไปครับผมอะเกมนี้ผมว่าหลายคนน่าจะรอกันอยู่นะครับเนาะกับ Dragon Ball Sparking Zero นะครับผมอะจากค่ายบันไดนัมโคนะครับผมอะเป็นเกมต่อสู้ครับผมว่าต่อสู้แบบชิงจังหวะ ถ้านึกไม่ออกก็คล้ายๆกับภาคบูโดไคเทนไคชิที่เคยลงสมัย PS2 นะครับผมนะฮะคล้ายๆกันนะครับเนาะข้อมูลเกมอาจจะยังไม่มีอะไรมากเนื่องจากเป็นเกมต่อสู้นะครับเนาะแต่ที่แน่ๆเนี่ยใครเป็นแฟนดราก้อนบอลเนี่ยตัวละครจากดราก้อนบอลที่สามารถเอามาสู้ได้ แทบจะหยิบยกเอามาในเกมนี้ น่าจะพอสมควรเลยนะครับเนาะแฟนดราก้อนบอลไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งนะครับผมนะฮะเกมนี้ยังไม่ประกาศวันวางขายนะครับแต่ว่าจะลงให้กับทั้ง PS5 Xbox Series XS และก็ PC นะครับผม สนใจก็รอกันได้นะครับผมโดยเฉพาะแฟนดราก้อนบอลนะอันนี้สองอันนี้ อยากให้ติดตามกันนะครับ เกมต่อไปผมครับเกมที่ 5 นะฮะเกมมีชื่อว่า The Casting of Frank Stone นะครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ยเป็นเกมเนื้อเรื่องนะครับเนาะเกมแนวเนื้อเรื่อง Interactive นะครับซึ่งตัวเกมเนื้อเรื่องจะอยู่ในจักรวาลของ Dead by Daylight นะครับเนาะแต่ว่าผู้สร้างเนี่ยก็คือเป็นทางค่าย Supermassive Game นะครับเนาะซึ่งเคยฝากผลงานไว้กับทั้ง Until Dawn The Dark Pictures และก็ The Quarry นะครับผมนะฮะซึ่งในความที่เป็นเกมแบบ Interactive นะครับเนาะก็จะเป็นเกมเนื้อเรื่องที่มีการตัดสินใจ และก็มีฉากจบหลายแบบนะครับเนาะเกมเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็อาจจะยังมีข้อมูลไม่มากนะครับเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันอาจจะมีการหลุด spoil นะครับผมนะฮะตัวเกมจะขายในปี 2024 นะครับผมฮะลงให้กับทั้ง PS5 Xbox Series และก็ PC นะครับผมใครเป็นแฟน Dead by Daylight อยากเล่นเกมเนื้อเรื่องก็รอกันได้นะครับผมนะเกมที่ 6 ครับ ผมว่าหลายคนก็น่าจะรอเกมนี้กันนะครับผมอะเกมที่ชื่อว่า OD นะครับผมหรือว่า Overdose นะครับเนาะจากทาง Kojima Productions นะครับผมนะฮะซึ่งเป็นเกมแนวสยองขวัญนะครับผมนะฮะบอกตามตรงว่าข้อมูลยังไม่เยอะยังไม่ได้เห็นอะไรมาก เห็นแต่ว่ามีนักแสดงชื่อดัง 3 คนนะครับที่จะมาอยู่ในเกมนี้นะครับผมตัวเกมใช้ Unreal Engine 5 ในการพัฒนานะครับเนาะข้อมูลยังไม่มีอะไรมากนะครับผมตัวเกมจะยังไม่ประกาศวันวางขายนะครับผมแต่ที่แน่ๆคือลงให้กับ PC แล้วก็ Xbox Series นะครับผมใครเป็นแฟนเกมของทางเฮียโคจิมะก็รอกันได้นะครับเนาะนอกจากมี Death Stranding แล้วก็ยังมีเกมนี้ยังอยู่ในการพัฒนาอยู่นะครับนะครับเกมที่ 7 ครับผม อันนี้เป็นเกมไม่คิดว่าจะมาเหมือนกันนะฮะกับ Marvel Blade นะครับผมฮะเกมจากผู้สร้าง Arkane Lyon นะครับเนาะนะครับผมแล้วก็จัดจำหน่ายโดย Bethesda นะครับผมเป็นเกมแนว Third Person นะครับผมนะฮะซึ่งมีเนื้อเรื่องอยู่ในกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะครับเพราะว่า คือเวลาเราได้ยินเรื่อง Blade เนี่ยก็คือประมาณว่ามันมีปีศาจบุกเมืองครับผม แล้วก็ยังมีฮีโร่อย่าง Blade เนี่ยต้องคอยต่อสู้กับพวกแวมไพร์นะครับผมนะฮะแต่ภาคนี้เราก็ต้องต่อสู้กับแวมไพร์ที่ไม่ไปบุกกรุงปารีสนะครับผมนะฮะ ผู้คนต้องไปอยู่ที่ปลอดภัยเวลากลางคืนนะครับผมและให้ทาง Blade เนี่ยเข้ามาต่อสู้เพื่อปลดปล่อยดันมือปลดปล่อยปีศาจออกไปจากเมืองนะครับผมนะฮะตัวเกมยังอยู่ในการพัฒนานะครับผมนะฮะ ยังไม่ประกาศวันวางขายแล้วก็แพลตฟอร์มที่ลงนะครับเนาะยังไงก็รอกันไปก่อนนะครับผมสำหรับ Marvel Blade นะครับเกมต่อไปผมครับอันนี้มีชื่อว่า Exoborn นะครับผมจากทีมสร้างที่ชื่อว่า Shark Mob นะครับผมเป็นเกมแนว Action Shooter นะครับผมThird Person นะครับผมซึ่งตัวเกมเนี่ยจะมีความคล้ายกับทาง Escape from Tarkov ด้วยนะครับเนาะมีการชิงของหนีออกนอกพื้นที่ด้วยนะครับผม ซึ่งดูจากตัวอย่างเกมมันยังโชว์อะไรไม่มากเท่าไหร่นะครับเนาะแต่ว่าตัวเกมเนี่ยมีความคล้ายๆกับ Tarkov นะครับเนาะเผื่อใครสนใจแบบเกมแนวนี้นะครับซึ่ง เพราะว่า Tarkov เนี่ยเกมมันขายแพลตฟอร์มแยกเนาะแต่ว่า Exoborn เนี่ยมีลงให้กับทาง Steam ด้วยนะครับเนาะตัวเกมยังไม่ประกาศวางขายนะครับแต่ว่าจะลงให้ทั้งกับ PC และก็ Xbox Series นะครับเนาะสนใจก็รอกันได้นะครับผมอ่ะ Exoborn Steam มีขายด้วยนะครับผมสามารถไปกด wishlist กันได้นะครับเนาะเกมต่อไปครับเกมที่ 9 นะครับผมชื่อว่า Visions of Mana ครับผมฮะจาก Square Enix นะครับผมไม่ได้ยินเกม Mana ภาคใหม่มากว่า 15 ปีนะฮะภาคล่าสุดก็คือ Dawn of Mana สมัย Play 2นะครับเนาะซึ่งไอ้ Vision of Mana เนี่ยเป็นเกมแนว Action RPG นะครับเนาะซึ่งจะภาคนี้จะเป็นแนวกึ่งๆ Open World ด้วยนะครับผมนะฮะให้เราได้ต่อสู้ทำภารกิจแล้วก็เดินเนื้อเรื่องในตามสไตล์ของ Mana Series นะครับผมนะฮะข้อมูลอาจจะยังไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมตัวเกมจะวางขายในปี 2024 นะครับผมลงให้ทั้งกับ PS5 Xbox Series และก็ PC ใครเป็นแฟนเกม Mana Series รอกันได้นะครับเนาะกว่าภาคใหม่จะมานี่ต้องรอถึง 15 ปีเลยนะฮะรอกันได้นะครับผมและก็ปิดท้ายด้วย เกมสุดท้ายนะครับเนาะกับ Monster Hunter Wilds นะครับผมเกมจากค่าย Capcom นะฮะเกมล่าแย้ของทุกคนนะครับผมโดยในภาคนี้เนี่ยมันจะเป็นการล่ามอนสเตอร์ในพื้นที่กว้างใหญ่นะครับผมนะฮะแล้วก็จะมีเรื่องของสภาพอากาศมีเรื่องของฝูงมอนสเตอร์ที่อาจจะมีส่วนมีผลต่อการล่ามอนของเรานะครับผมข้อมูลอาจจะยังไม่เยอะมากนะครับเนาะเพราะว่ายังอยู่ในช่วงของการพัฒนานะครับผมตัวเกมจะวางขายในปี 2025 นะครับผมลงให้ทั้งกับ PS5 Xbox Series และก็ PC นะครับผมใครเป็นแฟนมอนฮันเกมล่าแย้รอกันได้ผมครับเพราะว่าตอนนี้ตัวเกมจะครบรอบ 20 ปีภายในช่วงปีหน้าด้วยนะครับเนาะก็รอกันได้นะครับผมทั้งหมดนี้ก็คือ 10 เกมน่าสนใจที่ได้มีการเปิดตัวในงาน The Game Awards 2023 นะครับเนาะสนใจเกมไหนก็มาคุยกันมาแชร์มาคอมเมนต์กันได้นะครับเนาะโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับเนาะ PotaePUF ไปก่อนนะผมเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับไปนะฮะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับผม